ใครกำลังหารถ Accord ครับ พร้อมใช้ฟังในนี้ครับ วันนี้ผมมี Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปออกมือหนึ่งล้านห้ากว่านะครับ ตัวนี้เป็นรถที่บ้านผมเองนะครับ ไมล์แสนหก service มาครบ ผมดูแลด้วยตัวเองนะครับ เป็นรถของภรรยาผมเอง สภาพพร้อมใช้ราคาพิเศษเป็นแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถต้องบอกว่ารถที่บ้านเลย คันนี้เป็นรถของภรรยาผมเอง เรามีรถหลายคันนะครับ คันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แล้วมีคนหารถพร้อมใช้เราก็เลยมารีวิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda Accord ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงประมาณปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เป็นรถ D-Segment ที่ขายดีมากนะครับสำหรับผมนะ ผมก็เป็นคนที่ใช้มาตั้งแต่ จี เจ็ด จี แปด แล้วนะครับ รุ่นที่ผมชอบที่สุดเลยคือ จี แปด ต้องบอกงี้เลย ผมชอบทรงเขามากนะครับ จี เจ็ด จี แปด เนี่ยยังหล่ออยู่เลย เอามาแต่งตอนนี้ยังหล่ออยู่เลยนะครับ แต่ตัวนี้ G9 เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีมากนะครับ เอางี้ขับไปเนี่ยคุณจะเห็นบนท้องถนนเลย Accord เนี่ยณตอนนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นนี้หมดเลย น่าใช้แล้วอยู่ในตลาดค่อนข้างนาน ตัวนี้มี สองโฉมนะครับ ก่อน Minor และ Minor Change ซึ่งจะไปทำตลาดด้วยกันอยู่ สาม เครื่องใช้อย่างนี้ดีกว่าครับ ก็คือเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็เบนซิน สองจุดสี่ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเครื่องไฮบริด รุ่นที่ขายดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์ที่ผมขับมาทั้ง สาม รุ่นนะ ถ้าคนที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันนะครับ จริงๆผมว่า สองจุดศูนย์ ตอบโจทย์ แต่บางทีอาจจะไม่ประหยัดถ้าเลยขับระยะยาวๆ ผมว่า สองจุดสี่ ประหยัดกว่านะครับ แต่คนอยากได้ออปชันนะ ออปชันเลยผมแนะนำเป็น สองจุดสี่ เลยนะครับ สองจุดสี่ ก็ทำตลาดอยู่ สาม ตัวย่อย สองจุดสี่ อี แอล สองจุดสี่ อี แอล เนี่ยเป็นเครื่อง สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ออปชันคันนี้จะเยอะเยอะค่อนข้างเยอะเลย มีไฟซีนอนนะครับ ปรับตามองศาเลี้ยว เครื่องยนต์ที่ตอบสนองดี ล้อพร้อมใช้จอกลางนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ก็เป็น สองจุดสี่ ไฮบริดนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวอีกตัวนึงเขาเรียกว่า Tech นะครับ ก็จะมีสลูป จะมีอุปกรณ์ออปชันอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ราคาก็จะโดดไป ถ้าผมจำได้คือล้านหกกว่าเลย วันนี้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ อี แอล อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ เครื่องเสียงพร้อม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ น่าใช้ด้วย เดี๋ยวไปดูเลทกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ วันนี้เราเสนอราคาเป็นแค่ ห้าแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ Honda Accord G เก้า นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดสี่ อี แอล อันนี้เป็นรถใช้งานของภรรยาผมเอง คันนี้ไม่รวมทะเบียน ทะเบียนนี้จะเป็นทะเบียนสุดสุดเฮงของผม สีภายนอกนะครับ โดยรวมคือดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าริ้วรอยมีบ้าง แต่นี่คือสีที่ดูแลมาแล้วแล้วทำมาแล้วนะครับ สองจุดสี่ แอล มาดูสเปคอย่างแรกนะครับ ที่ท็อปก็คือไฟครับ ดูง่ายๆเลยถ้าเป็น สองจุดสี่ แอล จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวไฟที่เลี้ยวโค้งเลี้ยวนะครับ ตาม การเข้าโค้งของเรานะครับ คือถ้าสตาร์ทปุ๊บรู้เลยไฟเนี่ยจะเหวี่ยงขึ้นลงนะครับ เช็คให้ดูชัดเจน สอง จะมี แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นมา สำหรับปี สองพันสิบสาม G เก้า เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับ ไฟตัดหมอกข้างล่าง เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กัน ตัวนี้เป็น เค ยี่สิบสี่ เป็นเครื่องยนต์ที่ดังของ Honda อยู่แล้วนะครับ จริงๆขับมันมากนะ ผมบอกงี้ว่า Accord เนี่ย เหยียบเป็นมาเลยนะครับ อัตราเร่งดีเลยนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สี่ สูบนะครับ แถวเรียง เค ยี่สิบสี่ นะครับ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ รถคันนี้เดิมๆนะครับ สภาพพร้อมใช้ดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่า เพิ่งเปลี่ยนไดสตาร์ทมานะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยผมมีดูแลอยู่แล้วนะครับ เป็นรถของที่บ้านของตัวเองอยู่แล้ว เนี่ยรถเดิมๆนะครับ ตัวนี้จะมีชุดสเกิร์ตนะครับ เนี่ยชุดแต่งมาจากโรงงานมาเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ก็จะมี คิ้วอย่างนี้ของ Accord นะครับ ปิดไม่แน่น สีโดยรวมตรงนี้ก็จะมี diffuser นะครับ ตรงนี้ สองชิ้นดูสวยงามกว่าเดิมนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเห็นเป็นแบตนะครับ สองจุดสี่ iVTEC นะครับ จะมีชุดแต่งข้างล่างด้วย รถโดยรวมถือว่าสวยครับ คือพร้อมใช้เลยนะฮะ เปิดหลังรถนะครับ จริงๆสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้มีกล้องจาก โรงงานอยู่แล้วนะครับ อีกข้อดีที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถ ปรับตรงนี้นะครับ เนี่ยเพื่อสามารถเอนเบาะไปเพื่อเก็บของได้นะครับ ยางอะไหล่ยังไม่เคยถูกใช้เลยนะครับ อุปกรณ์เดิมๆอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ สภาพข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Accord G9 นะครับ ลองขับแบบสั้นๆ สิ่งหนึ่งถ้าคนเคยขับรถ Camry มาแล้วมาขับ Accord นะครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกอย่างแรกเนาะ ช่วงล่าง Honda นะครับ Accord จะค่อนข้างคมกว่านะ อันนี้ไอเดียผมนะครับ แล้วก็ไวกว่า อันนี้เราปรับโหมดธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองเหยียบให้ดูนะครับ ถนนโล่งๆนะ ความรู้สึกผมนะ ความไหลนะครับ ความไหลนะครับ ไหลได้ดีเลย คือ อัตราเร่ง Honda เนี่ย เนื่องจากว่าเอาจริงๆคือผมเคยขับพวก Honda พวก VTEC มาอยู่แล้วนะครับ ความรู้สึกเมื่อรอบสูงๆนะครับ มันจะค่อนข้างไว ขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่า Accord ตัวนี้ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการพื้นที่สัมภาระนั่งข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเนี่ย คืออย่างนี้ข้างหน้าเนี่ยผมเซตสำหรับผมนั่งนะครับ คือถือว่าผมนั่งถอยหลังมาเยอะนะครับ ขาผมเหลือเลยนะนะ ผมสูงร้อย แปดสิบห้านะครับ เหลือๆเลย ข้างบนก็จะมี ไฟแผนที่มานะครับ ถ้าตัวท็อปเนี่ย ถ้าเป็นตัวเทคจะมีไฟตรงนี้นะครับ คุณดูข้างหลังครับ ม่านไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ เบาะเนี่ย ความนุ่มเนี่ย ผมว่านะ เรื่อง feeling นุ่มเนี่ย คือนุ่ม นุ่มดีเลยนะครับ แต่ก็อาจจะ สบายสู้ Camry ไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าความ support ดีกว่านะ Camry จะนุ่มและนวบกว่า ยวบกว่านะครับ แต่หนัง feeling สบาย อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือมันสามารถ เอามือเข้าไปเอาของข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะ เอากุญแจเราล็อกได้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับ สภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ได้เห็นสเปคและรายละเอียดของตัว Honda Accord นะครับ G9 ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อน Minor Change สภาพพร้อมใช้เลย รถผู้หญิงใช้นะครับ ภรรยาผมใช้เองก็สภาพดีนะ อันนี้คือรถไม่ได้ทำเลยนะครับ เราพยายามให้ลูกค้าดูว่าเดิมๆเป็นยังไง คันนี้นะครับ เอาไปเนี่ยจริงๆพร้อมใช้เลย ทุกวันนี้ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ เนื่องจากว่ารถเยอะนะครับ วันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะครับสำหรับคนเครดิตเตได้เต็มเลยนะ วันนี้นะครับ ใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ No Name หน่อยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย